นี่นี่นี่
หนักกว่าเดิมอีก
ฟ้าแบบนี้เลย
มองพูดดูกัน
ต้องฟ้าอย่างนี้
เออ
ต้องฟ้าแมนซิตี้อ่ะ
แต่น้ำเงินยัง
คนไม่ค่อยมีอะดิ
น้ำน้ำเงินยังน้ำเงินยังไม่เท่าไหร่
แดงว่าหงแดง
น้ำเงินมันยังมันยังมืดถ้าสีฟ้าแบบเออชัด
ผมมีนะแมนซิตี้อ่ะแต่โกคนอื่นไม่มีดิ
ชมพูชมพู
ชมพูไม่ไหวแล้วไม่ไม่ใช่เด็กสวนกุหลาบ
จะเอาชมพูชัดเลย
ม่วงอ่อนไง
ขาวหาง่ายอยู่
ม่วงลิเวอร์พูลไง คนนู้นเขาไม่ใส่หรอก
ทำไม คลิปหายแล้วกู
ไปพูดเยอะไม่ได้ด้วย
ลืมดูกางเกง
ที่มันตกรอบไป
อุ้ย
เมื่อคืนนี้
โดนได้ไงทั้งสี่ลูก
เขาไปอย่างนั้นแหละพี่
เมื่อคืนนะ
มาชนะลูกหนึ่ง
เมื่อคืนเหรอ
ฮะ
อ้าว
ก่อนหน้านี้โดนไปสี่เม็ดเอ็เค
โดนอะไรอ่ะ
เอ้าโดนอาตาลันต้าไง
เอออาตาลันต้ายิงไปสี่
อ๋อปล่อยให้เด็ก
ดูบอกไอ้เหี้ยจับฉลากมาโอ้ยง่ายที่สุดในสายแล้วอาตาลันต้า
ไม่
โดนไปสี่
ไม่ลิเวอร์พูลตั้งเป็นอย่างเงี้ยชอบแพ้เหมือนก่อนเลย
แต่ตอนนี้แพ้ในบ้านเมื่อไหร่พังนะ ไม่เอาแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้ว
อาตาลันต้า หัวกะไอ้เล่ก็แทงลิเวอร์พูลนั่นน่ะ
ตายเลย
ระวังระวังระวัง
กะว่ากดสองเม็ดเหรอ
เต็มเลย
โอ้
ร้อยเลยอาตาลันต้า
เต็มเลย
เต็มเลย
กินเต็มสองแมตช์ด้วยไม่ใช่เป็นแมตช์เดียวด้วย
กินเต็มเลย
ลูกต่อด้วยดิ ลิเวอร์พูลต่อด้วยดูทรง
ต่ออยู่แล้ว
หนึ่งจุดห้าก็ครึ่ง
กลาง
เอ้า
งานเล่นยังบอก
ลังเลป่ะวะ
บอดแต่ทีมเราบอดทั้งทีม นี่ถ้าไม่ได้ลูกโทษลูกนั้นก็ไม่มี
ลังเลระหว่างจะยิงหรือจะส่งดีป่ะ
หมอนี่นะพี่
มันไม่มันไม่ได้คิดไว้ก่อนไง
เปลี่ยนโค้ชมันคงเปลี่ยนสไตล์ใหม่ มันคงไม่ยิ่งพลาด
โค้ชมันจะไปเหรอ
ฮะ เชียร์ลิเวอร์พูลจริงไหมเนี่ย
เกียร์จริง
เปลี่ยนเปลี่ยนโค้ชก็น่าจะเละเหมือนแมนยูอ่ะ
เฮ้ยมันก็เละปีแรกเป็นเรื่องธรรมดาชิบหายตกชั้นไปเลยซวย
ไม่เกี่ยวโค้ช
ไอเนี่ยไอไอจอนไอแดนไอจอนนี่แดนอ่ะ อยู่ดีก็หายไปเลยเจ็บ ที่มันอยู่ชุดยูสิบเก้าอ่ะ ไอ้นั่นไม่มีนะโคตรแผ่วเผา น่าจะมาแทน
ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรปั้นเว้ยปั้นคนดัง
แล้วก็ขาด
เออแล้วก็ไป
โอ้โห
ฉลาดจัด แล้วหาเด็กเด็กมาใหม่
เอ้ยพี่ป๊อกเหนียวเว้ย
ธรรมดา
เรียนราชจักร
ไม่ธรรมดา
มันก็ขายนูนเยส
ถ้ายัง
ลาล่าที่จะไปผมว่า
ไปอยู่แล้วซาร่า
ไป
เห็นไหม
เฮ้ยรองเท้าไม่กัดนะนี่หว่าผมลืมแปะด้วยวันนี้
โอ้ขอบมันคมเนาะใช่ป่ะ มันบางอ่ะขอบอ่ะนะ
แต่ว่ามันมันไม่กัดแล้วแต่ว่าเหมือนจะมีนิดๆว่าแล้วลืมอะไร ลืมแปะ
อ๋อ
แรกๆมันจะแบบใส่วันแรกนี่ผมพองเลย
ผมนี่เน้นฟองน้ำเลยอ่ะข้างหลังเนี่ย
บอลมันปิ้นเองไม่สังเกต
เคยเจอทิ่มไปโอ้โห
ส้นตรงเนี้ยโอ้
เออนี่พองอนะโดนนะ
ใช่
จะออกเพราะว่า
เตะบอลไม่โดนนะเนี่ยโดนโดนม้าต้องถอยมาเตะ
อืม อืม
<laughs> โหเจ็บเลย ไปครับไป
ไปแล้ว
อ้าวเจ็บแล้วเหรอ นึกว่าเจ็บ
เล่นครับเล่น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 
ดำยิงเลย
หวบ
โอ้ย มุมแคบได้อยู่นะ
หวบ
ชอบนะเว้ย
บอลลงปุ๊บเองยิง
ไม่ไม่บอลไม่ลงผมชอบกด ง่าย ง่ายกว่า บอลมันจะไม่ข้ามครับ
เล็งดี จังหวัดบอล
นี่มันเป็นซอยขา ซอยขา
หวบ
อืม โอ้โหดำสวยเลยเว้ย
สวย
โอ้ย
โอ้โห
เว้ย
<laughs> มีแต่กองหลังพี่
จอด พี่คนนี้เข้าบอลแปลกๆพี่เสื้อเหลือง คนนู้นนะ
คนไหน
ตัวสูงๆอ่ะ เหมือนเข้าไปแล้วโดนเตะขาตลอด
ฮะเหรอ
พี่เข้าใจปะเหมือนแบบ จังหวะเด็กมันเหยียบตีนจะเตะเราเขาก็เอาขาไปแหย่ให้เตะเข้าใจปะ
อ๋อสกัด หมายถึงจังหวะจะยิงอะเหรอ
คือเขาง้างตีนแล้วอ่ะแล้วเขาก็ไปแหย่เอาบอลใช่ป่ะ
เออ
มันก็เข้าขาเขาไง
อ๋อช้าดิช้ากว่าดิ
ใช่
ช้ากว่า
เขาก็เจ็บทีเนี้ย
เหมือนตอนที่เฟิร์สเขาจะยิงอ่ะนั้นมาขวางนะจริงเฟิร์สไม่ผิดนะ
อ่า
แต่ก็อย่างว่านะ
อย่างว่าอย่างว่านั่นแหละ
เรามีน้ำใจแล้วก็ขอโทษแหละแต่เราไม่ผิดนะจังหวะนั้นนะ
มันก็ขอโทษแหละแต่มันต้อง save เขาด้วยไงเขาเจ็บนะ
เออ ใช่ใช่
เขาแหย่นะเขาเจ็บนะ
ใช่เหมือนเป็นคนนี้แหย่มานะที่เฟิร์สจะยิงกันนะโดนเลยอ่ะ
มันแย่ได้มันต้องแย่ให้พ้นอ่ะแย่
โอ้ผมไม่เอาเลยจังหวะนั้นผมไม่แหย่เลยเจ็บตัว
เจ็บพี่พี่ก็ระวังเหมือนกัน
เออ
ขาเขาไวกว่าเราไง
อืม
เขาบอลอยู่ตรงไหนเขาเตะตรงนั้นอย่าลืม
โอ้โหถ้าเจอหมอ
ถึงจะเตะโดนบอลแต่มันโดนตีเราด้วยไง
โอ้โหถ้าถ้าปองเจอหมอเนี่ยหมออุ้ยนะหืม
เออแกไม่มานานแล้วเนาะ
โอ้โหไม่รู้เขาไปเล่นที่ไหนไม่รู้
แก
คนแหลกเลย คนแหลกเลยจังหวะต้องหลบอะไรเงี้ยผมบอก
แกตัวใหญ่
ใครใกล้ๆบอกหลบตรงนั้นหลบนะตัวใหญ่เป็นหมอนะแม่งจะเล่นโคตรดุเลย คือเขาเล่นแบบเขาเข้าบอลช้าอะไรด้วยแล้วเขาวิ่งช้าไงถ้าตัวใหญ่
แรงแรงเฉื่อยเขาเยอะ
เออเบรกไม่อยู่
นาวงมัน
ปึ๊บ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 แต่ถ้าขวางอยู่เรียบร้อย
ชนแหลกเลยอ่ะ
เตะนาวงด้วย
เด็กนี่กระเด็น
เตะในซอยที่เขาเล่นน้ำกันข้าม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 ไม่เตะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าเบอร์สี่อีก
อ่า
บอล
โอ้หมออุ้ย
ตัว
เตะกลางวัน
ผมโล่งใจเลยหมออุ้ยไม่มานี่
ตัวเหมือนตัวเท่าพี่อ่อนเนาะ
เออเออเออแต่เตี้ยเฉยๆเตี้ยกว่าแต่หนานะผมหนากว่านะ แกเล่นโอ้โหลุย ไม่สมเป็นหมอ
ไม่เอาบอลเขาจัดเองพี่
<laughs> นี่ถ้าขาเจ็บไปทำงานได้เหรอวะ ได้อยู่นะ
เห็นเพื่อนใน
แกเหมือนแกสไตล์แบบมุดงืดๆไปเรื่อยๆอะ
โอ้โหสสบายใจเลยหมออุ้ยไม่มานี่
มันจะไม่รอบจริงแล้วแหละ มันเออบอลมันจะไปใส่เอใส่ ใส่เอไป
เนี่ย
วันอาทิตย์จะไปเตะกันปะ
หัวตายอ่ะ
วันอาทิตย์เจมไป เจมไอ้หมง แต่ผมผมเลิกสองทุ่มไง
อ๋อไม่ทันหรอกไม่ไหวหรอก
ที่เตะหกโมง
ถึงทันก็ไม่ไหวนะ เหนื่อยเหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ไม่ได้เตรียมตัวไม่เหนื่อย
ถ้าเตะถ้าบอลมีเตะสองทุ่มสามสามทุ่มเงี้ยผมมาเลย
อ๋อเลิกสองทุ่มนะ
เลิกสองทุ่มผมบิดรถเลยแต่งตัวเสร็จตั้งแต่ทุ่มครึ่ง
อ๋อร่างกายดีร่างกายดี
ปิดครัวตั้งแต่ทุ่มครึ่งอะ
ขายอยู่ที่ไหนอะ
มาเลย ก็สนามกอล์ฟริเวอร์เดล หลังเดินนาย
เดอะไนน์ตรงไหนวะ
มังกะดีอะตรงนิคม
อ๋อก็โซนนั้นน่ะนะ
บอลตายบอลตาย
เอายิง ยิง สวยครับสวย ลูกตาย
เด็กมันยิงดีอยู่นะ มุมดีอะ เฮ้ยสวย
โอ้สวย
โอ้โห